นี่
นี่
สี่โต เส้นได้ทุกคนเลยหนาวเนี่ย
เฮากันได้ที่โตคือกันเด้อ
โอ้ ถือกล้องก็ยังเส้นดอกดอก
นี่ปลาเนี่ย
เดี๋ยวเรา
ดอกอยู่เนี่ย
ไม่ได้อัดคลิปอันเลยเลยอะ
ไอ้ลงมันกินน้อยเอาไอ้ลงอ่ะ
หัดเลย หาขึ้นมามันนี่ปิ้งปลา
อ๋อปลาขาว
เฮ้ยปลาลมปลาขาวใหญ่ ทำขนาดเนาะ
ไปตลอดนะ
โอ้ตะเกี่ยวป่าใหญ่นะ
ถ่ายบกกัน
เห็นอะไรก็เห็น
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อ่ะข้าวหอม
กันนึกว่าเจียวมะเอือด
มาเอื้อด อ่ะกลับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนวันนี้บักแก้วมาหาป่าโอลากับทีมงานเนาะบ่ฮู้ว่าน้ำใสหรือบ่ตอนนี้มาฮอดแล้วทุกคนเลย กำลังย่างมา นี่ทุกคน มาฮอดแล้วทุกคนเลย เราถ้าทีมงานเนาะมา อุลา บักแก้วเคยมาเธอหนึ่งทุกคนเลย มาหาดอกเพิ่ง เข้าในไปเลย มะขามป้อมลายแล้วมะขามป้อม บ่มี บ่มีสัญญาณเลย
เข้านี่วะ
เออ เข้าในว่าถือพระมานำ
มาโทษเกิน
เอาตอนนี้ เข้าไปทุกคนเลย ทีมงานเขาเข้าแล้ว บ่ฮู้ว่าน้ำสิใสหรือบ่นะทุกคนนะ ทีมงาน สายลุยขนาดทุกคนเลย มะขามป้อมลายแล้วมะขามป้อมนะ มะขามป้อมลายขนาด
ไปเลย
สงครน้ำใสเลยสงครนะ
เข้าทางนี้อะไรบ่
ได้ขอนั้นรถ ลัดเนี่ยบ่
ลั่นนะ ไปไปลั่น
ขอป้าย นี่นะทุกคนนะ มาฮอดอูล่าแล้วทุกคน โอ้ มันก็เห็นอยู่บ่น้ำนี่ <laughs> มันก็เห็นปลาอยู่บ่เนี่ย แถวพุ่นคือใสแท้สะสองคน ได้อยู่ มันแบบนี้ยามนี่ฮะ
น้ำขุ่นเนาะ
เออ
มัวมัว
มัว สองคนผู้ใส่ได้สองคนนะ
อยู่ลุ่มหัว หักลุงวะ
เออแถวทางแถวเขาเคยหานะ เขาหาทางทางน้ำใสได้ญี่ปุ่นมันใสอยู่แล้ว บ่อนี่ก็ได้นะน้ำมานั้นน้ำลาย
บ่ยะให้กำลง
น้ำยังบ่ใสคักปานใดทุกคนเอ้ย สองคนคือบ่ใสแต่ว่า
ไม่เอาก่อน
เกมเกม เกมลงบ่นี่
เกมเกส่งเกเสือ
มาฮอตแล้วนี่ มาแล้วต้องลงได้ทุกคนเลย มาฮอตแล้วนี่
มันจะ
นี่ปืนยิงปลานะทุกคนนะโอ้ยสิมีปลาให้ยิงหรือเปล่าเนี่ย
เศร้ากัน
ทีมงานเขาไปมาเนี่ย
เราบ่ยะ
เขียมลง
เดี๋ยวเศร้าอยู่
ลงไหมครับอันนี้เจ้าของยังไปกินข้าวใช่ไหมนี่นะ ยังไปกินข้าว
ทายจะได้ ทายแล้วนะ
โอ้ยถ่ายคลิปเลยมามามาเลย
ฮะ
ไม่ได้เข้าได้
อืมลง เอ้ยยังไปกินข้าวบ่มีอย่างกินลงดำปลาก่อน
มีอยู่เจียว
ยังบ่โอ้เจียวจังน้อยก่อนขึ้นมา
มาดิเบิ่งลูกด่าดิ
เนาะ
ไปไปไปพร้อมบัดนี้
ไปกินก็กิน เบิ่งลุง
บ่มีอย่างกินขึ้นมาแล้ว
เบิ่ง ลุงระบีบก็อ่อนคือ ค่อยไป
แค่น้ำแล้วนี่มาฮอตแล้วขี้ค้านลงน้ำแล้วบัดนี้
ภาพแล้วมองกับใช่
ไปท่านผู้ชมเอ้ยลงดำปลาได้บัดนี้
ใช่แล้วจอยแล้ว ตอนใช่แล้วได้
รอลุ้นน้ำกันว่าสิมานหรือบ่เออให้เขาถือจังหน่อย
เย็นนะ
ไปแล้วบัดนี้เลย ลง ทีมงานก็มีแต่นักประดาน้ำทั้งหมดนี่ ดำน้ำเก่งๆ ถ้าเลิกได้นี่เจ้าของอยากดำอยู่นี่ได้นี่นะ เนาะ แดดออกโอ้ ปอแถวไหน วางไงเปิดตะเล็กฟอง ว่าแล้วปัดภูกระจายเท่านั้น
มาไหนเนี่ย
แบบแต่ก็มา มาดังมาบาเจิงจะนะมือไต นี่ทุกคนเลยน้ำโบรา ตามปลาถือแล้วก็ไพ่นะ บ่มีนะ ไพ่มีกับไพ่ ไปบาเกงเฮาเอาไปไข่ อู้ปลาชิทุ่งหลายทุกคนเลย
จุ่มแม่กองดูเลย
ฮะ
จุ่มหาปลากระทง
การชุ่ม <laughs> ได้ ก็เปิดกันสั้นแล้วชุ่มบ่ได้ สงสัยอยู่นะ เฮ้ย
กับแต่ระวงแต่บอลอย่างงี้กันเนาะ
โอ้ย อะเดี๋ยว
ปิ้งกินแม่ตัวนี้
อยากเข้าเลยเจ้าของ
ปิ้งปลากิน
เออนี่
อืม สี่โต เส้นเลยทุกคนเลยหนาวเนี่ย
เฮากันได้ที่โตคือกันเด้อ
โอ้ถือกล้องก็ยังเส้นดอกดอก
นี่ปลาเนี่ย
คือแล้วก็
ดอกอยู่นี่หนาวก็บ่ได้หนาวปานใดเด้ไปยังมันเส้นเลยนี่
ไปไปแล้ว
เฮ้ยอยู่
บุไป
วนอยู่แถวนั้นแหละมีชั้นหลุมอีก
เออ
อยู่เป็นชั้นอยู่นะ
มันโกนเป็นพักเป็นพักอยู่เนาะ
โกนบ่เคยเอาปรากฏอยู่ว่างบ่ปะเครื่องช่างแข็งนี่ได้
เจ้าเจ้าชอบเมืองบอกไอ้แก้วโกนตัวตัวในอันลุ่ม
เอาตลอด เสมอ
ดินนั่นเลยกันนี่เข้าไปในหมดนะ
โอ้เข้าไปในกูมีป่าน
มันเป็นมืดตัว
เก่งแม่ป่านนั้นบุนาว ลงยิ่งนี่ดิ
ก้อนบีบดันไหม
มันลงยิ่งนี่ดิ
มันบร้านน้ำบีบไป
นี่สุดเท่
ตัวตัวตึง
ลายเลยปรากฏอยู่ที่นี้จนบ่มีไผ
ไม่ใช่แค่เลยตึง
พอดีแต่อันนั้นตานะวืดด
อยู่อยู่ดอกกงไม้ครับซ้ำนี่เลยเอามือจ้าง
<laughs> ป่าหลาย
ประสูดบุทันยิ่ง
บ่ได้ยิงจัก
คืนแห่งร้าย
ให้
เนาะแก้ว
เจ้าของฮะ
กลางคืนแห่งร้ายปลาพี่น้องเหมือนว่า
พอจิเลือกแก๊สโพแต่เถอะ
แต่พี่ยิ่งที่ข้างในห้างก็ดู
กระทนหนาวนะ เฮ้ยพอยิงก็ขึ้นจะเอาแต่ลุ้นติดกับมือเลยเมาลุ้นนี่
จะเดียวนึง
แซ่บละปลานี่นะปลาขี้น้อง
บ่แซ่บนะ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
เฮ้ยเจ้าของกินอยู่นะ
โอ้ได้ตัวใหญ่ได้ของเพิ่นเด้
โอ้
เก่งแล้ว
ปลาทีเดียวหมดไปยังกะ
ประธานคนนี้บุไรจะโตเลย
ไร
เฮ็ดถือไฟฉาย <laughs> เพิ่งแน่
อาชิ
ย่าวันนี้ให้ตัวตึงลงบ่นะย่าละไปหาทางไพ่ได้บ่ได้
นะจับปลามัน ปลานะ
เห็นตัวปาก
อยากเข้าละ
นี่ปลาค่อย
ดำกินข้าวเลย
ลายลาย
เอาเอาเนี่ย
อยู่สว่างเลยนี่
สาเหตุที่ดำน้ำบ่อย ก็คือยังไม่ได้กินข้าวเนาะ
มีปลากินก็
มีวัดตัวนี้
เช่นละ โอ้ยังไม่กินข้าวเช้า
กองใช้กำนี่มันได้อันนั้นได้เชิงนะมันมีแห้งหลาย
อันนี้
เอาเอาโต
ถามมาแน่เมียเป็นอะไรวะความ
หนาว
อาอ้อเลยตัวนี้กัน
รู้สึกตอนนี้
หนาวหนาวเออโอ้
บ่อยู่ในนี่ก็มีขอนลายอยู่
ป่า
บ่แม่นตะคอนปรากฏจน
อยู่รถตัวแรกมันในป่าซ้ำนี่
บ่ปากฮะ
บ่เจ้าของยิงบ่
บ่ประสูดก็เห็นนะ
อยู่นี่ก็มีขอนลาย
เพิ่นนี่มักได้ประชุ
ขอน
โอ้ยทุกคนเลยหนาว
มันลอยอยู่เทิงแล้ว
คืออันเนาะทุกคน
ดำลงหลุมประดำพื้นขอบเหลว ง่ายขึ้นมามันลอยอยู่เทิงเลย
จักได้ ไป มันจะไปครึ่งนึงก็ได้ไหน
ใครยิงกันนะ
มาม้วนใช่เนาะ ไม่ได้อัดคลิปอันเลยเลยอะ
ไอ้ลองไม่กินน้อยเอาไอ้ลงอ่ะ
หัดเลย หาขึ้นมามันนี่เพลงปลา
อ๋อปลาขาว
เฮ้ยปลาลมปลาขาวใหญ่
โอ้โหดำบึกปรากฏ
ฮะ ชมเมื่อยก่อน
ไม่ใช่ก่อน
ดำลงกดน้ำกระปุกกระปุกอยู่
เอาไว้
ได้สามเต็มเหรอ
นี่ได้นี่ได
ได้จากเต็มเจ้า
้ บ่บอก
เบิกได้เลย
เดี๋ยวตัวชิหู
เออ นะได้จากเต็ม
สองแต้มสามแต้ม บลายขมูหรอกฮะ
เจ้าเซอเบิ่งจะบุรุษลื่นเดียวเขาสองคนเนาะเจ้าได้สามตัวค่อยก็ได้สามตัวมึงก็ดีนะ
ว่าเรา ไว้ตัวเรา
ไปยิงโต้ไปแล้ว
สาม
ยิงไปเลย อ๋อ ยิงตัวไหนใครยิง
<sighs> คนมันหมานฮะนะ
เออหมานสามตัวคนน่ะ
ถูกต้องอยู่แต่บ่ปั๊บบักสิบ
สามตัว
สาม
ค่อยก็ได้สามเดียวรอเด็ก
สเบ็ดได้เนาะแล้วโจระเบ้ได้เนาะ
ไป
ถูกแล้วโจระเบ้
ขึ้นมาถามปลาขาว ย่อขึ้นมาปลาขาวนี่
ยังน้อยเด็กไปทางพ่อนึงด้วย พ่อก็มันยิ่งใช่ บุญมันใจนะ
พออาย เชื่อ
ดำปลาดำน้ำเนาะ
เหมือ เขาเมื่อลงได้แล้วนำทำอย่างเงี้ย
มากลางคืนเยอะ
เมื่อ ลงน้ำก็กระจายหมดไว้
แต่กลางคืนเยอะก็ทนหนาวแบบเจ้าอันนั้น ไปบ่อยบ่ทนหนาว อ้าวจะว่าเผาเนี่ยมันแซ่บ
แต่คอยดำอยู่บ้านนั่นกัน
นี่ปลาทุกคนนะ
ลงกว่านี้ยังลง
แสดงว่ามักดำขนาดเนาะ
ไปตลอดนะ
โอ้ตะเกลียวป่าใหญ่นะ
ปิ้งปลาทุกคนเอ้ย โอ้ลม
ผมเชื่อ
แล้วก็ลมแล้วละ
อันนั้นเขาเห็นป่าได้อยู่โกดเลย
ซ้ำนี่ฮะ ก็เห็นปลาบ่เขาเกียง
เขาเห็นป่าป่าอยู่โกดแต่ปรากฏ แน่นอน
โอ้พอตัว เพื่อแป๊บเดียวบ่ได้นี่กำบึกเดียว บึกปิ้งปลากำ บ่ได้กินแซ่บได้นี่จะหน่อยได้บ่คักแล้ว
เอาไฟใหม่เลย เดี๋ยวเอาไม้ตัวใหญ่มาใส่
อันนี้ แล้วละ
เริ่ม
ไปใช่บุกลม
ขึ้นหาพื้น
โอ้
พอนะ
ขึ้นมาจากน้ำไม่ไหม้แล้วคักอยู่ บ่เห็นจ้ะวะ
กับเขาไปแย่เอียนนะได้เลยนะเขาไปแย่เอียนนั่นนะ
เขาไปแย่เอียนละเบ้อหั่นน่ะ
ใส่เบ็ดเอียน ใส่เบ็ดเอียนนั่นคืออะไร ห้าโลหกโล
ได้บ่ได้บ่
เอียนอยู่ห้วยเนี่ย
เลิกเลยเนี่ยปลา
ไปได้อยู่
โอ้ไว้เลยนี่เชียว
โอ้ไผ่นี่กันเนาะ
ธรรมดานั้นโลตัดไม้ใช่ไหม เนี่ยบุชุกปลา
หัวซุกเลย
โอ้ เลือกจ้ะ ยิงเป็นยิงหัวมันจะทึกแต่หัวมัน บ่อื่นก็บ่ทึกนะ
ตอนหน้าไปชิยิงประกำนั่นเนี่ย
โอ้ <laughs> เซ็ตกำเลย เซ็ตรถนั่นนี่
บ้าน
มีเนาะ
ใช่บอกรถตัวนั้นบายกินบ่
อืมหนาวขนาดบัดนี้
เห็นกระซิบใช่มันนะ
คนมาแล้วอุ่นแล้วบัดนี้
เอาเด้อป้า
ไม่
หยดมันขนาดนะปลาช่วงนี้นะ
มันเป็นตะกินเลยเนาะ
อืม
ใครไหม้แล้ว ไหม้ยังครับ
ลุก
ฮะ
ลุก
ลุกบ่
น้ำมัน
ลุกไหม ไม่ลุก
ไป
อืมคนเอ้ยปิ้งปลาเนี่ย
มาทันฮอดจ้ำห่วยอ่ะ
บึก
ติดอยู่แต่ตรง
เป็นมา
ไม่เสียบมัน
ลม
ทีมงาน อยู่นี่อีกปลาเนี่ยโอ้
จักโมงละ
เดี๋ยวนี้ฮะ
ทีมงานบริกิตเราเดี๋ยว
พอหากันหนึ่งโมงย่างหนึ่งนะ
ว่า
ธรรมดา
ไปเลย
จับอยู่กับเป็นแข้งเนี่ยแล้วเอาละวะ
โอ้ยยังบ่ชุกเฮ้ย
ได้บ่กี้
ออกนะบ่ถึกเดี๋ยวหาง
โอ้เลย
เอาไหมทาง
เนี่ยนะ
นี่โอ้เลย
เลย
เอาหางมาลอกก่อนนี่
เอาหางออกฮะ
กลับมันเริ่มเป็นพญานาคแล้ว
ฮะหัวมันยังบ่ชุกได้เนาะเอาหางมาลอกก่อน เอาหางมาลอกก่อน
มีใครเคยเห็นพญานาค
ปลาไม่นี่เป็นแต่เชฟแต่นี่
ปลา
ปลาบะเกียงบ่นี่
แมนอังกอร์
อังกอ
สุดเก่า
อย่ากินซาดหลายบ่นั่นเอา
ไม่เคยเห็นพญานาคเลยยังจะกล้ามเนาะ
เอาไปปิ้งหัวมาน่าจะบ่สุกดอก
เนาะ
หางมันสุกเยอะ
กล้ามมันเป็นพญานาคแล้วนะจุ่มนะแม่กองนะ
วกไป
มามาทุกคนเลย
นะบุช่วงนะบักอันนี้นะ
ได้เวลากินข้าวไผมีแจวหาออกมาเลย
ไหนจะผมแบบนี้ก็มี
แก้วเสื่องเมียนอยู่วงเลยเนาะไปจับจับ
โอ้ยัง
ทุกคนเคยเห็นพญานาคบ่
เริ่มแล้วนี่นี่พอแม่นแท้ๆเลย
นะประกำมัน พญานาค
เอ๊ ได้เด้อบ่เลย
พญานาคอยู่ไกล
ไก่
นี่นี่ข้างนอนเลย
บ่ไกล
ไก่ล้างไปพญานาค
ฮะ
ไปกินนี่
เอาไป
ยังนี่ขอมาใช่เนี่ย
พญานาคลอยโคก
เข้าได้บ้าง
คักเข้ามาคัก
แม่เรากลับ
โอ้ยไข่ทิพย์ก่อน
อันนี้
ก็อื่นก็ไข่ทิพย์ก่อนทุกคนเลย อ่ะบอกเจียวยังไง
ประดิษฐ์มา
กันนึก
เดี๋ยวเจียวปลาแดก
นึกว่าเกี่ยวเพชร
เออ
ย่าเลยว่ากินเจียวปลาแดก
ว่าใช่ไหม
อ๋อเข้ากันเย็นเลย
เข้ากันเป็นฮ้อนไปนะ
มามามา ครับยับไปพูดนะ มามา
ขอโทษขอโทษไอ้
เบอร์ไหนคิงเนี่ย
มามามานี่กินข้าวทุกคนเลย เวลาหนึ่งโมงเนี่ยพอดีกินข้าวแซ่บนะ
เน้นความนะเนาะ
เจียวพี่ยังนี่
อย่าเพี้ย
อืม อ่ะข้าวหอม
กันนึกว่าเจียวมะเอือด
มาเอื้อด
เดี๋ยวเนาะ กินข้าวกับแซ่บกันเดียวนะ
อืม แซ่บมาก หนึ่งโมงแซ่บ
ยายมากินยัง
ชุ่มแน่พญานาค
อืม
แล้ว
พญานาคลอยโคก
ฉายา
เนาะ
ฉายาพญานาค
อะไรกับบลอสนะ
พูดจูดกันจริง
สแกนลื่นนะ เสียงดึกเบอร์ดิกรรมเลย
เออลงกันลงแล้วเนาะ
อืม ลงตัว ถ่ายบกกัน
เห็นอะไรก็เห็น
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด กินข้าวอิ่มมัดแข้งมันเหรอ
ประธานเฮีย
เมื่อเหรอ
นอนลง
ไอ้โซดกำเนาะ
อืม
กำดำลิ้นๆซื่อๆเด้อน่ะ ได้ลายปะเนี่ย
ดำดีกว่าเงินประหยัดบ่ได้เนาะ
เป็นเฮ็ดอะไรดีนะ
ว้าว
ไม่ไม่ไม่ไปเฮ็ดกระมวลเพียเบะดอก
นะ
แปะเจ๊
เป็นจานอยู่ดอกเป็นผักอะไรอยู่ดอก
อันนั้นอุมาเกลือ
จะมาลม
เป็นจ้ะ
ฮะ ตั้งแต่เจนเหรอ เจนหมา
เออ
แม่นเรื่องอะไร
อืม ได้ ย่างเลยกัน
เนาะก็ไปทางชมพรนั่นเอากระเทยมีไปลม
อ่อนอ่อนที่เลยได้อยู่
มีแล้วเหรอแค่หรือว่า
เอา กามใหญ่ๆนั่นแหละ
บอน
เคยเคยเห็นนะ
บอนปั๊มกำปีกายเนี่ย
อืม
เออ
เอาไป
มาละ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
มันแม่นปั๊มตัวด้วยบ่
อืมอืมกินปลาขาวใหญ่แซ่บ
กินปลากระดูกโบราณคือคักเนาะ
อืม
มันคือปลาขาวเนาะกระดูกลายมักติดคอ
ๆ
ร้อยโลบ่
อืม ปลาบึกพอ
ตับมันชิบเลย
ลม ใส่ชา
อันนี้ยังมาครบจีนนี่นะ
อืม
อืม
กันจานแก้วมาแห่งเทคตลกบัด
แห้งโคตรเลย ยอมเลย
มันซี่ตัวนั้นเลย
ฮะ
มันซี่เลยเหรอ
นี่เราตามเมื่อกี้ครับ
อยู่ใจ
กับบักแน่เจาะ
บ่เกี่ยว
ฮะ
เพิ่นเมื่อบ้านบ่
มาบ้านละ มาหาเก็บกาแฟมั่ง
รอเบิร์น
อืม ผมยังโทร
บ่เห็นบ่
ก็ไปเท่ากับจัว
กันก็บ่เห็นคือเดียวนะ แยกมาเด้อ
หัวป่าทุกคนเลย
พญานาค
ทีมงานเขาออกมาแล้ว อืม
อย่างพญานาคเนาะ
อืม ยังพญานาคกับกับแกะ กินหัวปลาเลยทุกคนเลยทีมงานออกมาแล้วมีต้นบักกำ
ชัวร์ขนาดวะ
ตายจะว่าเรื่องตัว
กำ
ลง เจ้าม่วงไปนะ
กลับแล้วเหรอ
มากำอ้าวกินข้าวอิ่มเลยทุกคนเลย
อันนี้พญานาค
เบาเกียครับ
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้ลงดำปลาโต้น้ำบัดนี้นะ
เนาะ เอาพวกไปปิงนี่
นี่ ทีมงานเราเนี่ย พอเมื่อยแล้วก็ลงดำน้ำโต้นี่ ถือว่าปลาลายเนาะทุกคนเนาะอากาศกันหนาว
เดี๋ยวไปสิโลก้อนแนะนำตัว
โต
บ่มีทาง
ก็มีแต่จู้เฮานี่แหละซับเปลี่ยนคนเดียวเนาะ
คนวะ สาม
ห้าคน
ห้ากว่ามากฮะ
เนาะ
สำเก่าหั่นแหละ
หกคนลง
คนนึงไปดังไผ่ก็แล้วแหละ
เจ็ดคน
กลับ
<laughs> โอ้ยทุกคนปลาเป้า
พลาดลายไปได้เพิ่นเครียด
ยิงปรากฏถึกปลาเป้านะทุกคน
นี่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  ไปยืนใกล้น้ำกำลง น้ำมันคือเดียวอยู่
เพิ่นจะเอาเมียไหมเพิ่นว่า
นี่จะได้เดินทางกลับได้ทุกคนเลยแบบนี้ได้
เอางามกว่าเก่า
กะเกียม เดินทางกลับบ้านนี่
ไม่เกี่ยวมือ